หน้าหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พุ่น จักสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มหรือจักสิเฮ็ดหน่อไม้พวงไว้ พุ่น มันแห้งมันแล้ง มันก็เลยบ่อันสมบูรณ์ปานใดจ้ะพี่น้อง บ้านข้อยมันแล้ง แม่ประพรเป็นผู้เฮ็ด ข้อยเป็นผู้ลงไปเอามา มื้อวานก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มแม่นบ่ยาย จักสิเฮ็ดหยัง เฮ็ดจัก เฮ็ดถุงห้อยไว้ละวะพี่น้อง เฮ็ดใส่ถุงห้อยไว้ ยามนั้นก็ได้ใช้ได้หยัง หลายอยู่ ผู้ใดอยากแกงบ้านข้อยเด้อ มาเอาเด้อค่ะเด้อ มาเอาโลด มาบ้านแม่ยายหยือโลดจ้ะ มันมีน้อย พอได้กินอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีกันซุคนเนาะยายเนาะ อวยมาทางนี้ มันยายละตีกำลังสิเฮ็ดกับข้าวเด้อบัดนี้พี่น้อง ตื่นขึ้นมันหยังตี
<laughs> สิหมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ติ เอ้ย กินบ่เปิดบ่เบียเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย หมกหน่อไม้นี่จ้ะ อัน เขียนไว้แล้วติ หน่อไม้เฮาเฮ็ดใส่ถุงไว้นี่จ้ะ จ้ะ อ่อนดีดีเด้อค่ะนี่ โขลกพริก โขลกหอม โขลกกระเทียม โขลกขิงข่าใส่กันคือเก่าแล้วล่ะค่ะนี่ ใส่เกลือใส่หยัง เดี๋ยวจักหน่อยแล้วก็ไปรวนหมูละค่ะ หมูสามชั้นนี่ หน่อไม้นี่ต้องรวนหมูก่อนเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ตำเครื่องแล้วเราก็เอาลงรวนค่ะ พุ่นใส่น้ำมันบักหลายหนึ่ง หมูสามชั้น แล้วก็ยังใส่น้ำมันบักหลายเด้อพี่น้อง มันๆ นัวๆ เค็มๆ <laughs> มันจั่งค่อยแซ่บ นั่น รวนหมูนี่ รวนสามชั้นให้มันสุก ให้รวนให้สุกพุ้นละจ้ะ แล้วจั่งค่อยไปหมกค่ะ นี่หน่อไม้เฮ็ดสุกเบิดจ้ะ หน่อไม้ก็สุก หยังก็สุก บ่สุกตั้งแต่อันผักอีตู่ใส่ลงไปจ้ะ จ้ะ เฮาก็รวนไปค่ะพี่น้อง รวนจนมันสุก เฮาก็ไปคลุกใส่กัน ใส่ปลาแดก ใส่ชูรสสองอย่าง <laughs> นั่นเครื่อง อันนี้แม่ส้น แม่ส้นสิบ่กินเด้อค่ะเด้อ แม่ส้นสิกินปลาทอด เฮ็ดรสจัดจักหน่อย ลาวบอกว่ากูบ่กินหมกหน่อไม้เด้อมื้อนี้ ลาวว่า เฮาก็ตามใจปากเด็กน้อยเลยบัดนี้ เด็กน้อย 60 <laughs> เด็กน้อย 60 ขึ้นเบิดทุกคน
เป็นเด็กน้อยอยู่
เออ ฮิว อันนี้มันตำข้าวเบียร์ใส่เด้อค่ะเด้อ เสียงหมูรวนแตกปุกปิกปุกปิก ตำข้าวเบียร์เฮาก็เอาน้ำยานางลงอั่วแข็งๆ เด้อค่ะเด้อ ใส่ข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์กับข้าวสารเหนียวเฮาแช่นี่แหละค่ะพี่น้อง ตำให้แหลกๆ บัดนี้เฮาก็เอาน้ำยานางลงอั่วๆ เลยค่ะ บางคนเพิ่นใส่แป้งมันเด้ละสิ ใส่อันนี้เลย หน่อไม้ลงคลุกลงผัดใส่กันไปเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้อ่อนๆ เฮ็ดไว้เองเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดไว้เองก็มีแต่อ่อนๆ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ใส่ปลาแดกกับชูรสเพิ่มลงไปอีก โอนสุกแล้วได้ที่แล้ว บัดนี้เฮาก็มาตั๋วละ ตั๋วละคลุกใส่กันเลยค่ะพี่น้อง บัดนี้เติมปลาแดก เติมชูรสลงไป นี่น้ำยานางกับข้าวเบียร์อั่วกันไว้แล้ว ก็สิเอาลงไปใส่ได้บัดนี้ค่ะพี่น้อง ก็คือหอมแท้ละติ คุยตอนนี้ก็ได้เด้เนี่ยแม่นบ่
ใช่
เออ มันสุกเลย นี่น้ำยานางกับข้าวเบียร์จ้ะ ใส่ลงไป ใส่ผักอีตู่ สิใส่ลูกโดด ใส่หยังก็ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง บัดนี้ บัดนี้เฮาก็เติมปลาแดก เติมชูรสลงไปจ้ะ เออ ใส่ปลาแดก บ่ต้องใส่หลาย เพราะเฮาใส่เค็มใส่หยังไว้แล้วจ้ะ ตอนคั่วหมู บัดนี้ก็ใส่ชูรสเติมลงไปอีกจักหน้อย บัดนี้ นี่แหละจ้า บัดนี้เฮาก็มาคลุกๆ บัดนี้เฮาก็มาหมก ใส่ลูกโดด ใส่ผักอีตู่ลงไปนะ บัดนี้ก็สิมาหมกละค่ะพี่น้อง บัดนี้คนโตเละโตเละใส่กันเลยบาดนี้ <laughs> ผู้ใดก็สิเฮ็ดเป็นเบิดซุคนล่ะพี่น้อง เออ นี่เฮาก็สิห่อ เอาใบยอฮองเด้อค่ะเด้อ โอ้ย ใบยอนี่กูมักหลาย ใส่หลายๆ แล้วสิหมกได้ของกูพิเศษ มึงเอาพิเศษใส่ให้กูหลายๆ นี่จ้ะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็หมกใส่ใบยอ
เฮ็ดหมกง่ายบ่ได้ใช่ไหม เพราะว่ามันใบตองมัน
ตองน้อยติ เออ นี่แหละ
บ่ บ่ หมดแล้ว
มันสิไปเหลือหยังอยู่หั่นนี่แหละค่ะ โอ้ย ทั้งเว้ากันไปนำเฮ็ดไปนำ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวก็มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮา หมกหน่อไม้ค่ะพี่น้อง หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นค่ะ ขอบคุณหลายๆ